ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำลุงอาหารตามสั่ง ลุงชื่ออะไรนะ ตูไม่ใช่คนละลุงแล้วไม่รู้ พิกัดหน้าธนาคารกรุงเทพติดโรงพยาบาลพิษณุโลกฮอสพิทอลตรงข้ามรามาเก่าถนนบรมไตรพิษณุโลกเป็นร้านอาหารตามสั่งแบบเคลื่อนที่ทำใส่กล่องอย่างเดียวไม่มีที่นั่งคุณลุงบอกขายตรงนี้มานานเริ่มขายตั้งแต่หกโมงเช้า แปด เก้าโมงก็หมดกลับบ้านข้าวผัดผัดกระเพราผัดพริกแกงพริกสดทำได้หมดจะใส่หมูใส่ไก่กุ้งหมึกกระบอกลุงมาลุงจัดให้ที่เด็ดหมดไวต้องหมูกรอบกรอบแบบไม่ต้องชุบแป้งทอดอันนี้แนะนำราคาเริ่มต้นที่สี่สิบบาทสุพจน์มาทั้งทีต้องขอลองกระเพราหมูกรอบสี่สิบบาทเพิ่มไข่ดาวสิบบาทขอเวลาสักครู่เรียบร้อย